ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนทำสลามนะ เอ้ย สอนทำสกุชชี่นะคะ แบบนี้ใช้พับอันเนี้ยนะ แบบ ของแม่เราเนี่ยพับเนี่ยดูดิ มันมีแป้งมันมีหมดเลยค่ะ เป็นกากแบบมีกากเพชรนะ เป็นแบบสีอย่างอื่นนะ โอเค มาดูวัตถุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัตถุส่วนผสมและอุปกรณ์นะ อย่างแรกก็ต้องมีพับนะคะ อย่างที่สองคือสีอะไรก็ได้ นะ อย่างที่สามพู่กันนะเนี่ยพู่กัน อย่างที่สี่อุ้ยอะไรติดตัวเนี่ย อย่างที่สี่พวกกากเพชรนะคะ อย่างสุดท้ายนะคะก็ ยังไม่สุดท้ายนะ น่าจะไม่สุดท้าย ก็จะเป็น <laughs> จานสี อันนี้คืออย่างสุดท้ายจริงๆน้ำเปล่า นะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เริ่มจากผสมสีค่ะ วันนี้เราใช้สีอะไรดีนะเดี๋ยวเหยียบกล้องแป๊บนึง มันเหมือนต่ำไปเนาะ ต่ำนั่นแหละ ไม่ใช่เหมือนหรอก ต่ำมาก ไม่เป็นไรแหละ ใช้สีอะไรดีเนาะ นี้ทำเป็นสีแอปเปิลแล้วกัน น่าจะใช้สีนี้ สีเขียว เยอะหน่อยนะ นี่เป็นนี้ ก็ใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำอะไรก็ได้นะ ขอให้เป็นน้ำเปล่าจะดีที่สุดนะ อันนี้ตอนนี้มันกล้องมันเบี้ยวนะ ตรงนี้ไม่เคยเห็นเราถ่ายใช่ไหมล่ะ ก็จะถ่ายครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายมั้ง อันนี้เราใส่ครึ่งฝานะ ใครมีอะไรก็ใช้อันนั้นแหละนะ ใคร อุ้ยโทษโทษโทษ ใครมีพู่กันใหญ่พู่กันเล็กก็ใช้พู่กันนั้นแหละ แต่เรามีแต่พู่กันแบบเนี้ย ก็คนให้มันเข้ากันกับน้ำ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ตรงนี้เราไม่เคยมาถ่ายนะ โอ้ให้เข้ากันชอบ โอเคค่ะ เก็บมาหน่อย กล้องตรงๆแป๊บนึง แล้วก็มาถึงตรงนี้ของเรา ตรงนี้เราแบบ ไม่เคยมาถ่ายนะ ก็เพิ่งมาถ่ายครั้งแรกเพราะว่า
ลืมตาสิว่า
นี
ผ่มบอกคุณกี่ครั้งกี่หนแล้วฮะ
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
ว่าดึกๆดื่นๆแบบนี้ผมกำลังนั่งทำงานอยู่อย่าโทรมารบกวนผม
อุ้ยมัน
แล้วมันดึก คุณไปนอนได้แล้ว
พู่กัน
เวลานี้เนี่ยคนที่เขาตื่นเนี่ยมีแต่กระสือเท่านั้น
พู่กันมันเล็กมากอะ เราขี้เกียจทาบาย อุ้ย อันนี้แบบ มันระบายยากง่ายๆยากๆนิดนึงนะคะ อันนี้สอนทำสกุชชี่มีกากเพชรนะ เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะสกุชชี่มีกากเพชรอะ ไม่เคยทำเลยนะสกุชชี่มีกากเพชรแต่เคยทำสกุชชี่นะ แต่แบบมีกากเพชรนี่ไม่เคยนะ ฉันเอาใจจะประใจ แบบนี้ถ้าใส่กาวอะมันจะแข็งนะ มันจะแบบกรอบๆอะนะ มันยากนิดนึงนะ เพราะพู่กันมันเล็กของเราอะนะ ใครมีพู่กันอันใหญ่ๆก็ จากการ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษเลยนะคะ เพราะตอนนี้ฝนกำลังตกเลย แล้วมันก็ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วย
ไม่ทำก็ได้ แกต้องไปของฉันโดยดี
ยังติดอยู่เลย แป๊บนึงนะ ปิ้ง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ยังไม่แห้ง ก็มาทาตรงขอบๆกัน ขอไปทานนะคะ เพราะเวลามันเยอะมากเลยอะ ขอไปทาก่อนนะ ค่ะ เสร็จแล้ว ถึงกัน เดี๋ยวก่อน โทษโทษ นี่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวที่เราทำอันนี้นะ ไปแล้วนะ บาย